สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนพพล อิมบู คบ 4.10 ก เครื่องกลเทียบโอนครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอถามทุกคนเลย ทุกคนเคยสร้างอะไรเป็นชิ้น ใหญ่ๆไหมครับหรือเป็นเคยต่อตัวต่อเคย ต่อเลโก้หรือไม่ ถ้าเคยนะครับผมจะยกตัวอย่างการสร้างบ้านมานะครับซึ่งเราจะสร้างบ้านได้นั้น เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เราต้องมีอะไรบ้างเราถึงจะสร้างบ้านเป็นหลัง ที่มันสมบูรณ์แบบได้ แน่นอนครับ จะต้องมี แบบของบ้าน หรือแปลนต่างๆของบ้านหรือวงจรต่างๆของ ไฟฟ้าภายในบ้าน ต่อไป เมื่อมีแบบแล้วก็จำเป็นต้องเข้าใจแบบ และสัญลักษณ์ในแบบ เพื่อจะทำการก่อสร้างบ้านให้เป็นหลังที่สวยงาม นะครับ ก็เช่นเดียวกับวงจรนิวเมติกและไฮดรอลิก อยู่ในวิชานิวเมติกและไฮดรอลิก ซึ่งก็ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของวาล์วควบคุมการทำงาน จึงจะสามารถต่อวงจรไฮดรอลิกหรือ นิวเมติกได้ ผมก็ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งวงจรนิวเมติกและไฮดรอลิกก็มีความคล้ายหรือเหมือนกันแน่นอน ครับสามารถใช้ร่วมกันได้ อาจจะมีอุปกรณ์บางตัวที่แตกต่างกันออกไปครับเรามาดูกัน เรามาดูหน้าที่ของวาล์วควบคุมทิศทางกันเลย วาล์วควบคุมทิศทางมีหน้าที่ทำอะไร ก็คือเปลี่ยนทิศทางการไหลของลมอัด ไปในทิศทางต่างๆครับที่เราต้องการ เพื่อไป สั่งให้ พวกกระบอกสูบ พวกมอเตอร์หรือ อุปกรณ์ทำงานต่างๆให้ทำงาน ได้นะครับ ตามที่ต้องการ เช่นใน ภาพเลยครับการทำงานการเปลี่ยนทิศทางของลมทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกเข้าได้ ต่อไปจะเป็นลักษณะของวาล์วควบคุมการทำงาน จะเป็นสัญลักษณ์ ของวาล์วควบคุมนะครับ ก็จะมี อันที่หนึ่งที่ ตำแหน่งของวาล์วก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขออภัยครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ข้างใน ว่างโปร่งใสไม่มีอะไรครับจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมก็คือตำแหน่งของวาล์ว และที่2คือ ลมผ่านได้ นะครับลมผ่านได้ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกัน แต่ด้านในก็จะมี สัญลักษณ์ของลูกศรนะครับชี้ขึ้นด้านบน นะครับคือสัญลักษณ์ลมผ่านได้ ก็อันที่2นะครับ ขออภัยครับอันที่3ก็จะเป็นลมผ่านไม่ได้นะครับลักษณะก็เป็นสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกัน ลมผ่านไม่ได้สี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ด้านในก็จะเป็น ลักษณะของวาล์วคือวาล์วสองด้านปิด นะครับ ตรงกลางว่างเปล่านะครับจะทำให้ลมผ่านไม่ได้ และอันสุดท้ายก็คือ นะครับ ก็จะมีด้านกลางก็จะเป็นตำแหน่งของวาล์วนะครับ ด้านหน้าหรือด้านหลังก็จะเป็นเรียกว่ากลไกบังคับการทำงาน ครับซึ่งจะมีกลไก อะไรบ้างนะครับเรามาเรียนรู้ต่อไป ต่อไปกลไกควบคุมการทำงานก็จะมี ดังนี้ หนึ่ง ที่เป็นลักษณะตามภาพเลยนะครับ 1ใช้ปุ่มกดทั่วไป 2เป็นลักษณะของใช้มือกด 3จะเป็นลักษณะของใช้มือใช้คันโยก 4นะครับจะเป็นลักษณะของใช้เท้าเหยียบ 5อาจจะเป็นการใช้กลไกภายนอก 6เป็นการใช้ลูกกลิ้งหรือ roller 7ใช้ลูกกลิ้งทางเดียวหรือ roller tip 8ใช้สปริงเป็นกลไกด้านหลัง 9ทำการทำงานด้วยลมควบคุมด้วยลม ครับ 10ใช้ลมดันวาล์วทางอ้อม 11ใช้แม่เหล็กไฟฟ้า ต่อไปสุดท้าย 12ใช้มือดึงหรือดัน นะครับก็ทั้ง12ตัวนี้ก็จะอยู่ใน เกี่ยวกับสัญลักษณ์หรือวงจรต่างๆของนิวเมติกแน่นอนครับเราต้องจำตรงนี้ให้ได้ เพื่อไปต่อวงจรหรือทำปฏิบัติงานจริงๆ เราต้องจำให้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ภาพจริงๆตามลักษณะตามสัญลักษณ์ของ กลไกควบคุม การทำงาน ต่อไปนะครับก็จะเป็นการอ่านตำแหน่งวาล์ว นี่ผมก็ยกตัวอย่างเป็นวาล์ว2/2ทำไมถึงเรียก2/2ครับ เรามาเรียนรู้กัน2ตัวหลัง ครับ ซึ่งได้มาจาก ช่องสี่เหลี่ยมที่ติด วางไว้ติดกัน ก็จะเป็น ตำแหน่งของวาล์วนะครับเรียกว่า2 2ซึ่งเป็น2ตัวหลัง ต่อไป แล้วทำไม2ตัวหน้ามาจากไหนนะครับมาดูกัน2ตัวหน้านี่ก็จะเป็น เป็น จำนวนของ รู ลมของตำแหน่งวาล์วตัวที่1หรือตัวที่2ก็ได้ ซึ่งจะมี2รูด้วยกันก็คือ2/2นะครับ ซึ่งอาจจะอ่านตามอาจจะมี3รูก็จะอ่านว่า3/2มี2ตำแหน่งถ้ามี3ตำแหน่ง ก็จะเป็น3/3อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลักษณะอ่านง่ายๆตามนี้นะครับ นี่คือรูปแบบต่างๆของวาล์วควบคุมการทำงานก็จะมีเช่น2/2ปกติปิด วาล์วควบคุมทิศทาง2/2ปกติเปิด วาล์วควบคุมทิศทาง3/2ปกติเปิด วาล์วควบคุมทิศทาง3/2วาล์วควบคุมทิศทาง3/3ปกติปิด วาล์วควบคุมทิศทาง4/2แบบ รูลมเข้า1รูรูลมออก1รู วาล์วควบคุมทิศทาง4/3แบบ รูกลางปิดนะ ดังนี้ก็ อาจจะเป็นลักษณะต่างๆของวาล์วนะครับก็จะมีเนี่ย สมมติ3/3การอ่าน3/3ก็ มีจำนวนรู3รู และมี3ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของวาล์วจะมี3ตำแหน่งด้วยกัน คือ1 2 3ในช่องสี่เหลี่ยมที่วางติดกัน ทีนี้ทำไมต่อไปทำไมอ่านเป็น4/3 4/3มาจากไหน4/3คือ มีรูลมจำนวน4รูด้วยกันและมีตำแหน่งของวาล์ว3ตำแหน่ง ก็จะเรียกว่า4/3แบบมีรูกลางปิดคือ มีรูกลางปิดก็คือตำแหน่งด้านกลาง ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยลมผ่านไม่ได้ คือก็เช่นตำแหน่งปิดนั่นเอง ต่อไป การอ่าน วาล์วควบคุมทิศทางแบบมีกลไกบังคับการทำงาน จะอ่านยังไง สมมติ มีสัญลักษณ์ของปุ่มกดนะครับเข้ามาไว้ด้านหน้าครับซึ่งมีด้านหลัง เป็นสปริงก็จะทำให้อ่านว่าอะไร ก็อ่านว่า วาล์วควบคุมทิศทางแบบมีปุ่มกดดันกลับด้วยสปริง และทำไมถึงอ่าน3/2ควบคุมพลังงานด้วยปุ่มกดดันกลับด้วยสปริง ก็สอนไปแล้วนะครับการอ่านวาล์วก็ ทำไมเรียก3/2ก็คือมีจำนวนรู3รูด้วยกัน2ตำแหน่งวาล์ว นะครับทำให้อ่านว่าวาล์ว3/2ควบคุมพลังงาน ด้วยปุ่มกดหรือ ปุ่มกดทั่วไปครับดันกลับด้วยสปริง นะครับหากมี กลไกควบคุมการทำงานเนี่ยเป็นลักษณะใดก็ตามให้อ่านตาม ลักษณะนั้นๆนะครับอาจจะเป็น ลูกกลิ้งทางเดียวอาจจะเป็นลูกกลิ้งอาจจะเป็น เท้าเหยียบสมมติเท้าเหยียบเราก็อ่านได้ว่าวาล์วควบคุมทิศทางควบคุมการทำงานด้วยเท้าเหยียบดันกลับด้วยสปริง นั่นเองครับอ่านง่ายๆนะครับนี่เป็นพื้นฐานของ นิวเมติกอยู่แล้วทุกคนต้องเข้าใจส่วนนี้นะครับจึงจะไปต่อวงจรต่างๆได้ ต่อไปเป็นวิธีการอ่าน วาล์วควบคุมทิศทาง แบบปกติปิดและปกติเปิด แล้วอ่านยังไงแบบปกติปิด อันนี้ก็เป็นวาล์ว 3/2 ปกติปิด ปกติปิดคือยังไง ลมที่รู P ผ่านไปยังรู A ไม่ได้ในตำแหน่งปกติปิด ต่อไปปกติเปิด วิธีการอ่านปกติเปิดก็ จะดูรูลมนะครับตำแหน่งที่ ตอนนี้เป็นปกติที่ยังไม่ได้ดันนะครับยังไม่ได้กดปุ่มกด ก็จะรูที่รู P ลมที่รู P ผ่านไปยังรู A ได้ในตำแหน่งปกติเปิด ปกติ เปิด มาดูปกติปิดอีกครั้งนะครับ หาก การทำงานนะครับก็หากกดปุ่มจะทำให้ตำแหน่ง วาล์วทางด้านซ้าย เคลื่อนที่ไปทางด้านขวา ทำให้รู P ลมที่อยู่รู P ไหลไปยังที่รู A ได้นะครับเช่นดังภาพ หากเรากดตำแหน่ง ของตัวนี้จะไปอยู่ตัวนี้แทนทำให้ลมที่รู P นะครับไหลผ่านเนี่ยครับสัญลักษณ์ของลูกศรไปยังรู A ได้นะครับ ต่อไป ปกติ เปิดนะครับมาดูการทำงานกันหากกดปุ่มจะทำให้ตำแหน่งวาล์วทางด้านซ้ายเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาทำให้ลมที่อยู่รู P ไหลไป ที่รู A ไม่ได้นะครับ สมมติเรากดปุ่มจะทำให้เมนวาล์วเนี่ย จะเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับไปแทนตำแหน่ง ช่องนี้ ทำให้รู P เนี่ย ไหลไปที่รู A ไม่ได้เพราะ เป็นวาล์วที่ปิดกั้นอยู่ โอเคนะครับอันนี้ก็ผ่านไปการอ่านแบบปกติปิดปกติเปิดไปมาดูหลักการทำงานของวาล์วควบคุมทิศทางอันนี้คือวาล์ว อ่านได้ว่าวาล์วควบคุมทิศทางแบบ 3/2 ปกติปิดบังคับการทำงานด้วยมือ และ ดันกลับด้วยสปริงหลักการทำงานก็ง่ายๆนะครับ ก็เราจะอ่านได้ว่าการทำงานในตำแหน่งของวาล์วปกติ ลมจากรู P เนี่ยลมจากรู P จะถูกปิด นะครับไม่สามารถไปยังรู A ได้ ครับและรู R จะต่อถึงกัน เมื่อออกแรงดันปุ่มกดเข้านะครับ รูที่อยู่รู P นะครับ ก็จะไปยังรู A ได้นะครับ เมื่อปล่อยมือนะครับเมื่อปล่อยมือสปริงจะเป็นตัวดันกลับนะครับให้มาอยู่ตำแหน่งปิดปกติปิดนั่นเอง อันนี้คือการหลักการทำงานของวาล์ว 3/2 ปกติปิดควบคุมทำงานด้วย มือและดันกลับด้วยสปริง นะ ต่อไปเป็นการอ่านวงจรนะครับคือการอ่านวงจรเนี่ยเราได้เรียนรู้ สัญลักษณ์ต่างๆ ของวาล์วมาแล้ว เราก็ต้องมาต่อวงจรอ่านวงจรเป็น ผมยกตัวอย่างง่ายๆวงจรมาหนึ่งวงจร เราจะอ่านได้อย่างไร นี่คือการอธิบาย นะครับผมจะอธิบายให้ฟังเลยอันนี้คือชุด อาจจะเป็นถังลมหรือจุดต่อต่างๆนะครับผมสมมติเป็นถังลมแล้วกัน เมื่อลมถูกปล่อยมาเนี่ย จะผ่านอะไรบ้างก็ผ่านชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าตรงนี้เป็นตัวกรอง น้ำกรอง สิ่งสกปรกต่างๆออกจากลม และวัดแรงดันลม เพื่อจะส่งให้ ไปที่ วาล์วควบคุมทิศทางนะครับ นี่จะถูกเมื่อปล่อยลมไปแล้วจะถูกส่งไปที่รู P ของวาล์ว 1.1 และ 1.2 นะครับตัวนี้เราต้องบังคับ เราต้องมากด ที่ วาล์ว 1.2 ก่อนครับ เมื่อกด วาล์ว 1.2 นะครับจะทำให้เมนวาล์ว ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเลื่อนไปด้านขวา และจะทำให้รู P ลมที่อยู่รู P เนี่ยไหลไปยังรู A แล้วไปเข้ารู Z นะครับของวาล์ว 1.1 นะครับเมื่อเข้ารูที่รู Z นะครับ ไปดันให้เมนวาล์วเลื่อนจากซ้ายไปทางด้านขวา ครับและทำให้ ลมที่รู P ของวาล์วจุด 1.1 นะครับไหลไปยังรู A เพื่อเข้ากระบอกสูบอันนี้จะเป็นกระบอกสูบ ทิศทางเดียวนะครับดันกลับด้วยสปริง เมื่อลมเข้าไปแล้วนะครับไปที่หัวลูกสูบ กระบอกสูบ ไปดันให้ลูกสูบเคลื่อนที่จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาและลมที่อยู่ ทางด้าน แกนกระบอกสูบ จะถูกระบายออกที่รู R ของ กระบอกสูบทันที นะครับเมื่อปล่อยวาล์วต่อไปเมื่อปล่อยวาล์ว 1.2 เนี่ย เมื่อปล่อยวาล์วแล้ว ก็จะทำให้วาล์วเนี่ยจากเมนวาล์วเลื่อนจาก ขวากลับมาทางด้านซ้ายนะครับทำให้รูลมที่รู P ตัดต่อไปที่รู A ไม่ได้นะครับทำให้ลมที่อยู่รู Z เนี่ยไม่มีลมไปบังคับเมนวาล์วทำให้เมนวาล์ว 1.1 ย้อนกลับมาที่เดิม ครับลมที่อยู่ รู P ก็ไม่สามารถไปยังรู A ของวาล์ว 1.1 ได้ ทำให้ลมที่อยู่บริเวณหัวลูกสูบครับ ถูกดันกลับด้วยสปริงครับบังคับลมให้ไหลกลับมาที่รู R นะครับ ซึ่งวาล์วทั้งสองตัวจะถูกดันกลับด้วยสปริงอยู่แล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับการอ่านวงจรนะครับ ก็คำอธิบายหลักการทำงานวงจรก็อยู่ด้านล่างเลย นี่ผมขยายความเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับ เมื่ออ่านวงจรเสร็จแล้วก็ อ่านวงจรเป็นหรือเข้าใจวงจรก็สามารถ ที่จะไปต่อได้เข้าใจสัญลักษณ์ต่างของวาล์วควบคุมทิศทาง ทำให้เรามีความสามารถมีการเข้าใจ ที่จะไปต่อวงจรที่ถูกต้อง ตอบสรุปก็ผมก็ได้สอนไม่หมดได้ไม่หมดขออภัยได้สอนแค่ สัญลักษณ์ของวาล์วเนาะวาล์วต่างๆเป็น ก็วงจรบ้างเล็กน้อยรายละเอียดก็ประมาณเท่านี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ย นำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้นะครับในการทำงานหรือการเรียนเพื่อประสบความสำเร็จได้ขอขอบคุณครับ